คุณรู้ไหม การรักษาศีลแปดแค่หนึ่งวัน มีค่ามากกว่าทรัพย์สมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิที่ครอง สิบหก แคว้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้จริงๆ อานิสงส์ห้าประการ ผู้รักษาอุโบสถศีลจะได้ห้าสิ่งนี้ หนึ่ง มีโภคทรัพย์มากขึ้น สอง ได้รับเกียรติยศชื่อเสียง สาม มั่นใจไม่เก้อเขิน สี่ จิตใจสงบไม่หลงเมื่อจะตาย ห้า ตายแล้วไปสวรรค์ เรื่องเล่านางเอกุโปสติกา มีเรื่องจริงสมัยพุทธกาล นางเอกุโปสติกา เห็นพระราชารักษาศีลแปด นางก็ทำตาม ผลที่ได้ ตลอด เก้าสิบเอ็ด กัป ไม่เคยเกิดในทุคติเลย เกิดที่ไหนก็รวยงาม มีสุข และท้ายที่สุดบรรลุเป็นพระอรหันต์ตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ รักษาศีลอุโบสถด้วยตนเองได้ ตั้งใจให้มั่น ไหว้พระสามจบ แล้วสวดรับศีลอุโบสถที่หน้าหิ้งพระ วันพระนี้ชวนคนรอบข้างรักษาศีลด้วยกัน สร้างบุญใหญ่เพื่อชีวิตที่ดีกว่าทั้งโลกนี้และโลกหน้า